สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับในรายการไม่รู้วันนี้จะมารี รีวิว แมป ปกของ ใหม่ครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดจะ ถ้าเกิดเกิดขึ้นในประมาณนี้ไปดูกันเลย น่ากวนตีน กวนตีนเหมือนกัน กวนตีนเปล่า อ่าก็ประมาณนี้ใส่หมวกกินมา คีเปอร์ ก creeper นี่น่ากวนตีนมาก โอ้โห เอ็น พี ซี ฮะ น่าตลกตกใจฮะ มันช่างเป็นอะไรที่แบบว่า ไปดูกันเลยฮะ เอ้ย เนี่ย มัน น่ากวนตีนมากอะ แต่ละตัวก็ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันนะ นี่ก็ไม่เหมือนกันบางตัวก็ขี้อาย นี่ บางตัวก็ถือหนังสือ ไม่รู้บางตัวก็มันอาจจะเป็นเอลไอตัวนี้เศร้าอะ ไม่ยิ้มนะ ตอนนี้ยิ้มนิดหน่อยนี่ยิ้มมาก นู่นตัวนั้นเศร้าตัวนี้ยิ้มสุดๆเลย นี่ก็ยิ้มปานกลาง นี่ก็ยิ้มปานกลาง ยิ้มปานกลาง เศร้า ไม่ยิ้มเลย นี่ก็ยิ้มสุดๆหน้าหน้าโมโหหน้ากวนตีน อ่าก็ประมาณนี้นะ ไปดูอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือแมว แมววัว ค้างคาว กระต่าย Enderman เริ่มต้นก่อนจากนี้ ธรรมดา โอ้โห นี่มันตัวอะไรเนี่ย บ้า ค้างคาวก็ใส่หมวกคริสต์มาสนะ กระต่ายก็ธรรมดา อุ๊เมื่อกี้เห็นแป๊บ แป๊บหนึ่งนะ ปรับให้มืดก่อนนะ นี่โห โอ้โห โห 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 เหมือนมนุษย์ต่างดาวมากเลยนะ ประมาณนี้ นี่ก็คุกกี้รัน เป็นนี่ก็ดาบนะดาบใหม่อะ ดาบมาใหม่ดาบ เนี่ยเจอมาใหม่อะ เออ ก็มีแค่นี้อ่ะ ก็มาอีกตัวหนึ่ง ซอมบี้ตีซอมบี้ ปลาหมึก นี่ แก๊ป นี่เจอไปแล้วธรรมดา โอ๊ย อ่าตัวสีแดงฮะเป็นเยลลี่ฮะ เป็นประมาณนี้เยลลี่หรือเค้กอะ ต่อไปซอมบี้ซอมบี้เป็นคุกกี้คุกกี้อะไรไม่รู้ว่า ก็ประมาณนี้แล้วก็พี่โอ้โห เละมากเลยนะไม่อยากจะเจอ หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย อืมมีหางด้วย ต่อไปปลาหมึกก็ธรรมดา นี่ก็ ธรรมดาอ้าวอันนี้ไม่ธรรมดาสีแดงลายสีแดงนะ หน้าเป็นยังไงไปดู มีน้ำตาด้วย น้ำตาน้ำตามันร้องไห้อะ ที่ผมชอบก็คือ เนี่ย กวนมากอะ ต่อไปก็ นี่ creeper แล้วก็ หมู วัว อือหือวัว อ้าวตัวอะไรระเบิดนะไม่มีไม่มี วัวก็ประมาณนี้ อ่าแมงมุมก็ประมาณนี้ใช่ไหม แมงมุมอ่า ไก่ก็ ก็เป็นแบบนี้ creeper เหมือนเดิมอะ อิชี่ ไอตัวเปลี่ยนไปอะสามมิติขึ้น อุ้ย แล้วมันกำลังไล่ตามลูก เอ็น พี ซี ใช่ไหม เจอดาบผมหน่อย ตีแรงเนี่ย อืมก็ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แร่ มาดูแร่กันเลยฮะแร่ แร่แร่ แร่ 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 เออนี่แร่อะไรเนี่ย แร่อะไร แร่ แร่แร่ แร่แร่ แล้วก็แร่นี่ อ้าวมาเดินมางี้แสดงว่า อาจจะเป็น emerald ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อรู้แล้วนี่ emerald นี่ถ่านนี่ นี่ก็เหล็กใช่ไหม อ๋อเป็นกล่องของขวัญนะกล่องของขวัญ อืมรู้จักดีนี่ นี่ก็ อะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้อะ ไม่รู้ไม่ต้องนะ ทุกอย่างมีหิมะเต็มเลยอะ รวมทั้งนี้ด้วยอะขนาดไม่นั่นอะไรเลยยังมีดนตรีโผล่มา อืมไม่มีเสียงอะ นี่ก็ อะไรเนี่ย obsidian เปล่า อาจจะใช่ฮะ ลองทำดูฮะ โอ้โห ไฟแช็กสี แดงอะโห นี่เป็นลายอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างในฮะเป็นยังไง ไปดูเลยฮะ ข้างในอาจจะเป็น สวยงามมากฮะ มาถึงก็เจอเลย มาถึงก็เจอเลย นี่เหรอนรก นรกอ่ะนี่นรกฮะ นั่นอะไรน่ะ นี่ก็ อ๋อเห็ดเหรอ ที่แท้เป็นเห็ดนี่เองไอ้คุกกี้นี่ ที่แท้เป็นเห็ดนะ มันขอกลับแล้ว <coughs> ค้างเออค้าง โกเลม อืมก็ประมาณนี้นะ อ่ะ เว็บนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ บ๊ายบาย